ปิ๊งปิ๊งก่อน ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีครับก่อน สบายดีก่อน สบายดี หล่อๆ เร็ว สบายดีก่อน เดี๋ยวแม่พาไป ปูยกตีนให้เบิ่ง <laughs> ว่าใส่เกิบ สบายดียามแลงพี่น้อง สบายดีป้าลุง ไปไป บอกให้ไปเอาเกิบมา แม่สิพาลงสวน ปุ้ย คานไวไวพี่น้อง ไปเอาเกิบ ฮู้จักความเว้าฮู้เรื่องแล้ว ไปหน่อย ปิ๊งปิ๊งก่อนบาดหนึ่ง ปิ๊งปิ๊ง เออ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ทุก่อน ทุ ทุ บ่เฮ็ด เด้นี่พี่น้อง แล้วแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง แล้วแล้ว ใส่ฝุ่น ใส่เฟือง ใส่ปุ๋ย หดน้ำ มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิออกแหนงออกหน่อบ่เนาะ นี่ เรียบร้อยเบิดแล้ว สามกอ มื้อนี้พ่อดาวไปใส่กับหนู ใส่กับดักหนู ป้าลุงเอ้ย ให้เบิ่งต้นมะเขือดู ต้นมะแข้งกันนะ อันน่ะ กินพี่น้องเอ้ย งัวเขาจองถึงแคมทางโพด ต้นมะเขือ ต้นมะเล่น ก็งามอยู่ กำลังปลูกเนาะพี่น้อง เรียบร้อยเบิดแล้ว ปิ๊งปิ๊ง ไปทางใด ปิ๊งปิ๊ง ไปทางใด สวัสดีครับไปยัง ครับ เดี๋ยวไปเปิดหัวก่อน เป็ดเฮาก็ขังไว้ได้พี่น้อง บ่ขังไว้บ่ได้ มันเสีย ย่านหมาเขากัดนำ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาหำน้อยมาเบิ่งหญ้าหดสวน หดแต่ ส่องเบิ่งคู่มื้ออีกนะ แดด แดด เบิดบ่น้ำในไห เบี้ยบักอื้องามเนาะแม่ เบี้ยบักอื้องามเด้อพี่น้อง เบี้ยบักอื้อ ข้าวโพด พาพี่น้องชมสวนอยู่คู่มื้อคู่มื้อ อย่าเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เออ ผิวยังกระดอกกระเดี่ยแท้ ผักบัว ผักสลัด ผักบัวกำลังงามเนาะ
ขี้แกบ ตัวนี้ส่งใส่ห้องพื้นเลย
ลาวว่าอยากให้มันงามนี่จูดขี้แกบใส่ว่าซั่น
จูดขี้แกบ
ได้เอามาใส่เลย ใส่ หมากแตงก็งามงามพี่น้อง กำลังงาม หมากแตงก็ได้ นานยาวเลยนี่ บ่ลงลูก บ่ลง คันลงแล้วมีแต่อยากเฮ็ดมุ่นโลดได้นี่ ผักบ่ได้ยังเลย ถอนถิ่มหมดเลยได้นี่คนน้อย สลัด อ่ะ ไปยืนอยู่ไฮ่นี่จ้ะ ท่าเก่าท่าเดิมเร็ว พูน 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 สิไปทางใดเฮ้ย คนน้อยนี่นะ ตักน้ำเร็ว ตักน้ำ มื้อนี้ยังบ่ทันได้อาบน้ำให้เพิ่น ให้ปล่อยเพิ่นเล่นดินโลด พูน พูน สิเอาไปตักน้ำบ่น้อ พอได้ลิใส่ป่น ใส่แกงกบ แกงเขียด ใส่หมกเขียด แลงฟังเบิ่ง บ่าวดาวเพิ่นสิไปเยื้องเขียด คันบ่ได้ก็สิได้ลงไปสั่งยายน้องเนย เพราะว่ายายน้องเนยเพิ่นเยื้องเขียดขาย สั่งซื้อนำลาว ลาวเป็นแม่ค้า เขียดน้อยนะพี่น้อง ผักหมก ใส่ผักหอมบัว ใส่ผักชีลาว ป๊าด อยากตักน้ำดูพี่น้อง เอ้ย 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 กับมันน้ำ มันน้ำบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ในไฮ่นะ ตักถึงอยู่บ่เนาะ แต่ก็ต้องระวังคือว่าแหละเนาะพี่น้อง ย้านปีนตกไฮ่เฮ็ดอะไร <laughs> เฮาก็เบิ่งอยู่นี่แหละ เฮ็ดจั่งใดลูก เฮ็ดจั่งใด คือมาหล่อแท้ เออ อยากได้อันนี้นะ บ่ทันจะโคตรผักบ่ ป๊าด โถขานี่ ไปขี้ดิน บ่ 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 ผู้สิปีนเอาแหละ อ่ะ เบิ่งแมวให้ อ่ะ อ้าว อ่ะ หด อ่ะ หด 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 หดผัก หดผัก ป้าลุงว่าผู้คุมงานว่าซั่น เถอะ ผู้คุมงานอะลีได้นี่ ผู้น่ะ หัวหน้างาน น้ำนองมันสิคันเด้ หดผัก หดผักพี้ มาหดผักพี้ หดผัก โอ้ย เปื้อนเบิดแล้วเสื้อ ให้เพิ่นเฮียนฮู้ ให้เพิ่นเล่นโลดพี่น้องเอ้ย ผู้บางคนเขาเจ้ายังบ่ทันได้เอาลงดินได้ส่ำนี้นะ เพิ่นว่า เพิ่นมาหากบหาเขียด โอ้ย ปล่อยลูกลงขี้ดินละบ่ ลูกข่อยยังบ่ทันได้ลงดินได้ โอ้ย ลงแต่เหิงแล้วว่ะ คนในบางบ้านแหละ ปล่อยให้เล่นแต่เหิงแล้วว่ะ หมวก หากะซักให้ใหม่ๆ ถอดออกแล้วบัดนี้ หดผักพู้นนะ พาเพิ่นมาเล่นอยู่สวน บรรยากาศยามแลง ยามค่ำยามแลง ลุก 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 ลุกขึ้น นี่ ลุกขึ้นให้นี่ ลุก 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 ลุกเร็ว ลุกเร็ว นั่งอยู่นี่แหละเพิ่นกะ โอ้ ผักชีเฮาพี่น้อง ผักชีลาว นี่หยัง เขา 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 ปืนปีนแล้วทางนั้น เอา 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 บ่มีมดแดงไฟดอกพี่น้องเอ้ย ย่านแต่มดแดงไฟอะไรกัดเพิ่น บ่เฮ็ดเด้อ บ่เฮ็ดเด้อ ยืนซื่อๆ หาก็เห็นใบหนึ่ง ผักสลัดก็หาก็เห็นสองสามใบ <laughs> อย่ามาเด้ ผักหญ้าเด้นี่ เออ หญ้าหายเด้
น่ะ น่ะ มาสิดื้อบ่เบิ่ง นะ ดีก็ได้
นี่เอาในไฮนี่ใกล้ๆ นี่
ไอ้พ่อ
บักถั่วดิเนาะ มันกูด
มันเฮ็ดหยังนี่
เล่นดิน ให้ป้าให้เล่นโลด ก็พอมันนี่ได้
มันอยากเอาแล้ว ไปสิฉีดน้ำทุกคนก่อน มันดื้อ
ผักแพวนี่ก็ปลูกง่ายนะ เอามาเหน็บไว้ก็เป็น
ว่าแต่ว่านี่นะ กูเบิ่งบ่เห็นมี
งัวกินแล้วบ่จัก ยังเหลือสองสามเหง้าพู้นใด
นี่
โอ้ แม่นแท้กะลุกมาเบิดแต่มื้อนั้นเนาะ
มันคือบ่เอามาเบิด มันยังจ่งงัวกินเบิดหยังก็ได้ กูไปหาบ่มี
มันฮู้ว่าเฮาบ่เน่งไฟเลยนะ มันอันมาเนาะ
มันสิเฮ็ดหยังนะ มันกำขี้ดินใส่ตินะ ถึงอยู่บ่นะ
เฮ้ย ทำไมจะถามหาเอ้ย
ตักน้ำให้สวนเด้อ เอ้ย
กดผัก กดผัก ล้างได้มือนะ มีแต่ขี้ดินน่ะ อย่าลงได้ อย่าลงได้ ตุ้มลงไปเลยนะ บ่ทันได้ดิ หนาวได้หนาว
โอ้ ตัวนี้บ่ได้ปลูกใส่ซ้ำ บ่ได้ปลูกแตงปลูก
เออ ปลูกห่างๆ งาม เบิดแล้วในมันน่ะจ้ะ ชิมลง ผู้ช่วย ปลูกสูงหลายก็บ่ได้งามเด้นี่นะ อยากเปื่อยเด้
ตั้งได้เลย
ตัวนี้เจ้ายังบ่ทันหดเนาะ
ตัวบักอันแป้ง
เบิ่ง เบิ่ง อย่าเอาไปลงได้ ง่าย ขตีจะได้นี่ อย่ามาแนมเด้อ ผักกาดกะบ่งามเนาะ เป็นอะไรอันนี้บ่ดูนะ
จักเป็นผู้เป็นบ่เป็นแม่ จะเอา
ตัวงาม ปลูกในแตง แตงหวานหวานหน่อย
แตงบอก
แคนตาลูป ที่รัก ห้ามน้ำปะ บ่แม่นพ่อบงเลยบ่จักเนาะผักสลัดนี่ คันบ่นี่นะมันถี่โพดบ่งามเด้เฮาว่า
เนี่ย
มัน
มันเนาะ
ให้มันใหญ่ๆกว่านี้ก่อนบ่
มันจะตั้งตัวได้
จิ้มให้มันเป็นแถวเป็นแถวไว้ เอออันน่ะมาลูบใส่หัว เอ้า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 จังได๋ล่ะบัดนี้ <laughs> ลืมบ่ว่ายืนบ่ยืนได้บ่ลูกบ่ ลุก ลุกขึ้นมา เก่งเก่ง ตัก โผนโผนโผนสิธรรมดาสักคือหยังพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ บ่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  บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง